สวัสดีครับผมช่องพ่อหลอดลำเพลิน Official ครับบรรยากาศยามมื้อเช้าครับมื้อคืนนี้พักแรมอยู่บ้านแคนครับพักแรมอยู่บ้านแคนห่างจากบ้านงานประมาณจักห้ากิโลครับห่างจากบ้านงานเห็นเอ่อทีมงานมาประมาณจักห้ากิโลครับ นี่ครับผมรถทีมงานเขาจอดพักแรมยามมื้อเช้าครับทุกคันมาจอดอยู่นี่หมดครับเดินทางมาจอดที่นี่หมดเลยครับพักแรมกันอยู่นี่นอนรับนอนกันอยู่นี่ครับสถานที่รับนอนครับบรรยากาศอันนี้เป็นวิหารฝั่งคุณจะเป็นรถเอ่อลำโพงพากันได้ยังกินเนาะทีมงานทางพี่เอาเลยลูกเอาเลยเอาเลยละเนี่ยซุ่มนี่ก็นั่งเฝ้าอยู่นี่เด็กวัดนี่ <laughs> อืมบรรยากาศครับยามมื้อเช้าจักหน่อยนี่ก็จะเข้างานแล้วครับจักหน่อยจะเข้างานแล้วรถทีมงานได้มีโอกาสตากผ้าเอ้าพ่อการก็อยู่นี่ตัวนี่พ่อการก็นอนพี่ตัวนี่เออไม่ยังมาฮอดหกทุ่มเอาไปน้ำลูกสาวอยู่บ่บ้านนี่
ไป
อ๋อ
ซักผ้าซักแพร
อืมสำบายแต่น้ำไหลจวดลากลาดเนาะ
เห็นบ่เขาอาบน้ำทางใด
ห้องน้ำอยู่ทั้งหลังก็มีข้างนี้ก็มี
จะนอนละสิอาบอาบน้ำหนาว
<laughs> บรรยากาศอ้อศูนย์เก้านี่คืองามแท้เนาะศูนย์เก้านี่เนาะ
ใจครึ่ง
ใจเครื่องบ่
งามหรือแต่ใจครึ่ง
<laughs> มันสิเป็นจังซั่นแหละ
แม่แท้ทะเบียนรถคันผมขับนี่อันเบิดทุกตัวเลย
เดี๋ยวเนี่ย
แม่นครับ
ตัวใดฮึ
ห้าเก้าห้าสอง
โอ้ยห้าเก้ามึงอันรถมึงออกมาได้ก็ออกมาโลดห้าเก้าห้าเก้านี่ทั้งสองตัวเลยนี่ออกมาเลยเขาอันเลยมันบ่ห้าเก้านี่
อันครับ
เออ บรรยากาศอยู่วัดวาอารามเพิ่นครับ อันนี้เป็นกุฏิเจ้าอาวาส เมื่อวานมานั่งคุยนำเพิ่นครับ มานั่งคุยอยู่นำเพิ่นแลงวานนี่ครับ เป็นกุฏิเจ้าอาวาส มานั่งเล่นนำเพิ่นแต่ว่ามาเห็น เพิ่นเลยบอก เจ้าคุ้นคุ้นแหน่บ่ นามสกุลนี้เพิ่นว่าครับ พาพี่น้องเบิ่งอ่า อันนี้ครับ กุฏิเจ้าอาวาสครับ สำนักงานเลขาได้ครับ เจ้าคณะตำบลหนองม่วง โนนหมากนุ่นเขตสองพระปลัดนี่ นากวินหรือนาควิน ธีระปัญโยเอาเบิ่งนามสกุล เบิ่งนามสกุลตัวนี้ครับบัดเนี่ย มายังไงเนี่ยอันเนี้ย นามสกุลหยังครับเนี่ย พี่น้อง นามสกุลหยังครับเนี่ย เบิ่งเอา บ่คาดคิดว่าสิได้มาพ้อเพิ่นอยู่ทางพี่ครับ พาพี่น้องเบิ่ง บรรยากาศ หม้องพักเช้าเมื่อคืนนี้โอ้ย แต่แม่นส่วงหลายครับ สถานที่เพิ่นครับสถานที่ดีคัก สถานที่ดีหลาย นอนมิด วัดว่าล่ะเคยเคยนอนกลางวัน ก็นอนกลางคืนก็หลับๆตื่นๆ เพิ่นบ่ทันลุกบ่เจ้าอาวาสนี่เพิ่นไปสันข้าวเนาะ เมื่อวานนี้มานั่งคุยนำเพิ่นเมื่อวานน่ะ เดิมทีเพิ่นเป็นคนทางจังหวัดสุรินทร์ ครับ เดิมทีเพิ่น แต่ว่าเพิ่นก็มาเป็นคนอยู่ทางพี้ล่ะ พ่อแม่เพิ่นคนทางสุรินทร์ ครับ อาจสิเป็นทายาทเขาเจ้า แต่ว่าบ่ได้เล่าหากันหลายปีแล้ว อาจจะเป็นยุคสมัยปู่สมัยหยังพู้นล่ะ สิอยู่หลายหลายปี แต่ถามเลาเลาก็บ่รู้ว่า พ่อแม่เลาเป็นไผ เลาเกิดตั้งแต่ อ่า พ่อเลาเสียแต่เลาอยู่ในท้องแม่พู้นน่ะ ครับ เจ้าอาวาสท่านนี้ เลาว่าพ่อเลาเสียตั้งแต่เลาอยู่ในท้องแม่ เลยบ่รู้ว่า พ่อคือผู้ใด ครับ โอ้ย ไปมันเจ้าอาวาสลุกบ่แม่น เป็นพระลูกวัดเพิ่น นอนอยู่หนองน้ำกับพ่อใหญ่อาทิตย์เมื่อคืนนี้ นอนดีดี นี่ล่ะครับหม้องนอนเมื่อคืนนี้กับพ่อใหญ่อาทิตย์ ศาลากลางน้ำนี่แหละ ครับพากันหลับสบายเมื่อคืนนี่แขนเปผู้ละหม้องกับพ่อใหญ่อาทิตย์ ศาลากลางน้ำ ครับ อ่ะ คลิปนี้ฝากพี่น้องเพียงส่ำนี้ก่อนครับผมฝากติดตามช่องพ่อหลอดลำเพลิน Official ด้วย ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ ฝากติดตามด้วยเด้อครับผมฝากกด ไลค์กดแชร์ให้นำแน่ขอบคุณครับ